ก็เกือบจะ
ไอศครีม
ชกให้ทหารม้ากับทหารอากาศดูแล้วครับเพราะอากาศมันร้อนก็ได้ทหารของสองหน่วยนี้แหละครับที่มาให้กำลังใจ
มัม แอะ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 
นักมวยผู้ชกบนเวทีอากาศ สี่สิบสอง องศาถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากทหารจากเจ้ากรมจากท่านผู้บัญชาการกองพลทหารพัฒนา
โอ้โห
ไหว
ก็เสียของเหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับและต้องขอบคุณสจคุณวดี
นานๆซื้อให้กิน
นพอมรวดี ที่ มีส่วน
บ่อยก็จะติดติดใจน้ำตาลเขาแหละ
ร่วมด้วยช่วยกันในการจัดศึกวันนี้ ยกสุดท้าย
อืม
นี่ครับเสียงกองเชียร์ด้านหลังของผู้บรรยายนี่เป็นพี่น้องชาวทหารจากราชบุรีทั้งนั้นครับพยายามจะให้เช็คบิลให้ได้ครับทัพทีมแดง
อืม
อ่าครับเวลาที่เหลือต้องให้คุ้มที่สุดครับทัพทีมแดงครับ
อืม
เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้การลุ้นจะต้องยื้อเวลาครับดึงเวลาให้หมดไปหมดไปครับเพื่อไม่ต้องการ
อืม อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
เสียฟอร์มจากการถูกน็อกที่นี่
ไปแล้วเหรอมามีหม่ำมั่งมา
ยกสุดท้ายแล้ว
ก็สู้กันสมศักดิ์ศรีนะครับ
มา มามั่ง
ในศึกเอ็มร้อยห้าสิบสถานโลก
มา มา อืมอ๋อหล่นเหรอลูกโอเค
นอกจากมวยสากลที่จัดไว้ห้าคู่แล้วยังมี
เดี๋ยวมีไปเก็บให้นะครับ
นักมวยจากรัสเซียเจอกับญี่ปุ่นนะครับจากโคโซโวต่อยกับ
หล่นนะ อร่อยโอ้โหอาบใหม่อีกรอบนะลูก
อิตาลีนะครับ และก็นักชกไทยเจอกับนักชกจากรัสเซีย
ไอ้ยา ยา
อาบใหม่อีกรอบนะครับ
ปิดท้ายรายการด้วย
อืม
มวยไทยนานาชาติสามคู่
บาย
ก็เชื่อเหลือเกินว่าพี่น้องแฟนมวยชาวราชบุรีนั้นคงจะไม่หนีไปไหนครับตอนนี้แดดรมล่ม
มาหม่ำมั่งเร็ว ไม่ไม่แบ่งด้วยอ่ะ
โอ้ยบนเวที
<laughs>
แม่โดนหมัดสุดท้ายครับเหนียวนะครับดารุ
น้ำเดือดปลาทางกำลังอร่อย
โดนนั้นโดนเยอะเลยครับ เป็นคล้ายๆตุ๊กตาล้มลุกครับโดนแล้วก็เด้งกระดึงขึ้นมา
อืม เลย
ไม่ยอม